เอาละ สวัสดี เล้งลี่
อะอะอะตกใจหมดเลยไง โอ้ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงตกใจหมดเลยฮะ
ทำไมกันล่ะ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ยฮะ
วันนี้เรามาบ้านผีสิงกัน เรามาล่าท้าผีแหละ แล้วก็ฉัน เอ่อสงสัยจังเลยแล้วว่าทำไมวันนี้เธอเนี่ยถึงไม่มัดมัดจุกอันนั้นมาแล้วล่ะ
อ่าฉันทำทรงผมใหม่นะพอดีเธอซื้อให้ฉันไม่ใช่หรอจะไม่ได้หรอโอ้สวยไหมล่ะ
สวยมาก
อ่าฮะ
ดูเข้าสุดๆเลยแบบว่า
ใช่
เห็นทรงผมใหม่มาพอดีไงแต่แบบฉันก็แบบไม่ค่อยชอบทรงปีเท่าไหร่อะไรอะไร
เย้ย นี่อะไรอะผีเหรอ
อะไรไหน
ผีบินมา
ฮะไหน ไหน
ทำไมเธอไม่เห็นเหมือนฉันอะ
เนี่ย
ฮะตาฝาดเหรอ
ตรงแถวๆต้น
ฉันเห็นฉันเห็นผีเมื่อกี้อะ
ตรงแถวๆไหน ผีอะ
เออ
ไหน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยทำไมเธอเห็นคนเดียวแล้วฉันไม่เห็นล่ะ
อ้า
เฮ้ยเล้งลี่จริงเหรอเล้งลี่อ๋อนั่นไงผีมันอยู่ข้างนอกแล้วไม่ต้องกลัวนะเล้งลี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เอาละ
ไหน
ไปเราเข้าไปกันเถอะ
วันนี้ใส่พระมาหรือเปล่าอะ
โหใส่มาเต็มคอเลยเนี่ย
<laughs>
ฉันพร้อมละ
ฉันอะก็อยากจะ
เพราะว่า เฮ้ยไปขึ้นเลย
รู้จังเลยอ้อยผี <laughs> เข้าเข้าเข้ามา
ป้าเข้ายัง ไป โอเค
ตามมา อุ้ยน่ากลัว
อ้าวมันก็ไม่ได้เห็นมืดน่ากลัวนี่นา
แต่ว่าบรรยากาศมันก็
เฮ้ยกระจกมีผี
ไหนตาฝาดหรือเปล่าเล้งลี่
เธอเธอเห็นกระจกเปล่ากระจกมีผี
กระจกไม่เห็นมีผีเลยเล้งลี่รู้สึกวันนี้จะตาฝาดนะ
มี อ้า ทำไมเธอเห็น
ทำไมฉันไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยทำไมเธอไม่เห็น เฮ้ย
อ่านี่ไงมาละ
เธอเห็นฉันถืออะไรไหม
ใช่เธอถือขวาน อ้าผีผีมาตามมา เฮ้ยมันเข้าไปสิงในกระจกอีกแล้วอะ
เธอแล้วฉันเอาอุปกรณ์นี้ออกได้ยังไงฮะ
เฮ้เอ๊ะแต่
อืม
ฉันถืออะไรอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
ถือถือเทียนอยู่มั้ง อ่ะกดรูปมือเอาออกได้เลย
โอเค
เอาออก
ผี
เอาไปฟัดกับผีสิฉันอยากได้เทียน
เนาะ
อุ้ยเธอดูสิในมือฉัน
ถือฟักทองเออดูดีน่า รัก
trick or treat trick or treat ไง
ขอขนมหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ได้
อ้าว
ขอเอง
โอ้กินลูกอมหน่อยนึงก็ไม่ได้
<laughs> ขอคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนกันได้ไหมอ่ะ
อันนี้เราต้อง survey ข้างล่างก่อนไหม
อ่าได้
โอเคไปตรงไหนต่ออ่ะ
ตรงนี้ก็จะมืดๆนิดนึงเป็นนาฬิกาตอกแตกตอกแตกตอก
ฮะ เนาะ
แตกตอก
มันมีผีเปล่าวะเนี่ย
แตกหลอนไหม ไม่รู้อะไร
ป้าป้า
ไม่รู้ อันนี้ก็อุ้ย
ไปตรงอื่นต่อหุ้ยมีขนมด้วยอ่ะอ่า
อันนี้คือ รูป รูปคนที่ เคยอยู่บ้าน
เฮ้ย ไหน ตรงไหน
รูป รูปคนที่เคยอยู่บ้านหลังนี้แน่ๆเลยอ่ะ
เย้
ไหนโอ้ยตกใจหน้าเลยเว้ย
น่ากลัวเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนฉันเลยอะ ไม่
อยู่แล้วชาติที่แล้วเธอเป็นคนนี้อยู่ในบ้านเนี้ย
เนี่ยทรงผมเดียวกันเลยอะ ไม่นะ หรือฉันคือเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย
เออไม่รู้สิ เธอจะมานั่งดูอะไรตรงนี้
หืม
วันนี้ฉันพกไม้กวาดมาด้วยไม้กวาดสีม่วงด้วยเห็นไหม
เอาเลย เฮ้ย ทำไมในหม้อมีมือโผล่มา
มือเอเลี่ยนมั้ง
สยองละ
นี่เนี่ย
กดดูดิ
นี่
นี่คืออะไรอะ
มีของเต็มเลย
เย้ยนี่มันคือหัวกะโหลกปะ
แต่แตนคัพเค้กน่ารักปะ
อะไร อ้า ทำไมน่ารักจังเลยแล้วทำไมไม่มีอ่ะ
คัพเค้กคัพเค้กฟักทอง เธอต้องหยิบสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเธอจะได้ ฉัน
แกมาถ่ายรูปกันดิ
ฉันงมแล้วเจอ
ถ่ายรูปกันดิ คือแบบว่าหัวกะโหลกมันเป็นหัวแบบมีสงสัยเป็นกะโหลกคิตตี้ที่ตายแล้วอะ
เออ หัวใจ อ้า อย่าพูดอย่างนั้นสิเล้งลี่
มันก็เลยมีแบบ เนี่ยดูดี
กดโฟกัสที่กล้องก่อนโอเค
กะโหลกคิตตี้ที่ตายไปแล้ว มันก็เลยแบบเหลือแต่แบบกระดูกอะ
โอ้โห
กระดูกแล้วยังมีโบเหลือ
เล้งลี่ทำไมพูดโหดจังเลยเนี่ย
โหดเกินอ่ะอ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวแฟนคลับจะกลัว โอเค
แฟนคลับไม่ได้กลัวผีง่ายเหมือนเธอหรอกเอาออกเอาออกกดกดที่เดิมกดที่เดิมที่เดิม
เอาเหรอ น่ากลัวจัง
โอเคเอาออกเอาออก
โอเค
โอเค
โอเคงั้นเรามากินขนมกันก่อนเถอะฮะ
ออกแล้ว เฮ้ยจะกินได้หรอ
ฮะ
กล้าแล้วเปล่า
หิวอะดิ
แต่ว่าฉันก็กินแล้วล่ะ
ฮะใช่ไหม
งำงำงำโดนัทอร่อยที่สุดเลยกวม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 
ทำไม โอเค งาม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 
กินโต๊ะหรือเปล่าเนี่ยล้อเล่น ล้อเล่นนะเล้งลี่
หืม กินมุมมามากอะ
ใช่ <laughs> ดูหน้า
น่ารักเนอะ
ดูหน้ายิ้มตอนเรามากินด้วยกันสิ
ฉันอยากกินขนมจริงๆเลยนะเนี่ย
น่ารักที่สุด ถ่ายรูปลงฟีดไหมแบบว่าจะได้รู้กันไงว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เล้งลี่กับจริงใจกำลังบุกบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
อุ้ยเธอแต่ว่าอันนี้มี เครื่องใช้อันเก่าๆด้วยแหละ
อุ้ย
เนาะน่ากลัวที่สุดเลยอาจจะ
จริงเหรอ ไหนมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้นะ
จานชามเก่าเหรอ
ใช่
เติมสุดๆเฮ้ย
ขึ้นมา
เอ้า
เนี่ย
เออ
แค่ขึ้นบันไดยังไม่ได้แล้วออบบี้จะได้ไหมเนี่ยงั้นหนทางออบบี้ของเธอเขายังอีกยาวไกลแล้วแหละ นะ
กระโดด
ขึ้นมา
กระโดดไม่ใช่หรอก กระโดด แล้วมันก็ตก
บังคับให้ซะเลยไอ้นี่เจ้านี่นะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยเลงลี่ง่ายกว่าออบบี้เป็นพันพันเท่า
หรอ ทำไมขนาดกระโดดแล้วมันก็ยังแบบว่าตกลงมา
โอเคเธอขึ้นไปก่อนฉันได้ละ
โอเค
อ๋อ มาละ <laughs> เออ
ไปไหนต่ออ่ะ
เอ่อ
เฮ้ย
อันนี้เป็น
มีอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่ารูปญาติเธอ <laughs> แล้วเธอไปนั่งอยู่อะไรตรงนั้น
อะไร
เข้าไปในโลงศพทำไม
เฮ้ย จริงเหรอ ทำไงอะ จริงเหรอ มันคือโลงศพเหรอ
จริงมันคือโลงศพเนี่ย
เฮ้ยเธอ เฮ้ยน่ากลัว
หุย
เฮ้ย
หุยรูปเธออย่างเยอะเลยอะ เธอ
ไม่
อย่าบอกนะว่า
อันนี้อาจจะเป็นแม่ฉันหรือเปล่าเนี่ย หน้าเหมือนเลย โอ้แปลกเนาะ อยากจะทำแมปมาให้ฉันเนี่ย
เออนั่นสิ
เออ อันนี้ห้องอะไรอะ
ห้องปรุงยา
หรอ จริงเหรอ
อืม แป๊บนึงนะ
ฉันจะทำอะไรอะเบลลายมนต์คาถา เธอลองดูฉันดิ
ฮะ
ฉันกำลังไล่มนต์คาถาอยู่ มันแคบอะนะ
เฮ้ยตุ๊กตาหมีปรากฏเธอ
ฮะ
ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมี
คืออะไรอะ
เก็บตุ๊กตาหมีแล้วจะได้ item
จริงเหรอ ตรงไหนอะ
ใช่ item เนี่ยกดกดรับละ
เออ แล้วฉันนะ
ได้หัวใจสีแดงแล้วก็
ฮะ
เจอตุ๊กตาอีกแล้ว
เธอ คือฉัน
ได้
ฉันนั้นเดินลำบากจริงเลย
ได้ item แล้วได้ item อีก ฉันอะยืนเก็บ item อยู่ขอโทษด้วยนะเล้งลี่ที่ต้องทิ้งกันก็นั่นแหละทุกคนอันนี้ก็เป็นห้องปรุงยาเนาะแล้วอันนี้ก็ห้องที่เล้งลี่อยู่
เออ เออ ทำอะไร ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมหน้าแก้มยุ้ยอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะโอเคฉันนึกอะไรออกแล้วเธอแป๊บนึงนะ
เล้งลี่กำลังหลับอยู่หรือเปล่าอะนะ
แป๊บนึงนะขอขออนุญาตถ่ายรูป
หลับได้อย่างนั้นเลยเหรอ แล้วไม่มีแมวตัวหนึ่งอยู่บนโต๊ะด้วยนะ เห็นไหม เธอเห็นแมวปะ
หรอฉันเห็นแมวสิ
แมวมัน
ใช่แมวมันน่ารักมันกำลังฝันหวานอยู่แต่ว่าเธออะเหมือนกำลังกำลังฝันถึงการตัวเองเป็นซอมบี้เลย
กำลังฝันหวานอยู่กับฉันอยู่อะนะ
เฮ้ยฉันเจอของอีกแล้วอ่ะ ถุงน้ำเกลือ
น่ากลัว เอ้ย
มาให้น้ำเกลือไหมจ๊ะ
เฮ้ย ไม่อะ น่ากลัว
มาเอาไหมจ๊ะ
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มีระเบียงด้วยอะนะ
ใช่มีระเบียงด้วยแต่ฉันจะถืออย่างนี้เป็นจริงเหรอ น่ากลัวแล้วแหละ
เอาออกไหม
ไม่อยากเอาออกอะอยากเอาไว้หลอกน้องเล้งลี่
หืม น่ากลัว อ่ะ ถ่ายรูปเปล่า จะไปแล้วนะ
มาเอาเลือดไหมจ๊ะ
ไม่
มาเอาเลือด
เลือดสีเขียวด้วย
ไหมจ๊ะ
เลือดซอมบี้ชัดๆ
เลือดซอมบี้อะไหมจ๊ะ
ไม่
นี่เข้ามาห้องนี้เข้ามาห้องนี้โอ้โหเล้งลี่จะเดินติดกำแพงไปถึงไหน นี่ตรงนี้เธอลองเดินเข้ามาดิอุ๊ยตรงนี้ก็เป็นมุมโต๊ะสวยๆ
มีอะไรอ่ะ เฮ้ยประตูเปิด
เลิศเลิศงามๆนะคะ
จริงใจประตูเปิดเร็วมา
ใช่ใช่ใช่ห้องน้ำไง
เอาเหรอ เฮ้ย เข้าไปอาบแช่น้ำอุ่นดิ
<sighs> สบายจริงเลยนะ เป็นไงล่ะ
แต่รู้สึกว่ามันน้ำกระเด็นกระดอนนะ
ใช่ คงจะเป็นญาติเธอมั้ง
หรอ
ที่แบบ ไอ้นี่อ่ะ เธอจะหาทางออกไม่ได้แล้วกันอ้าอย่าติดกำแพงสิ
อ้าอย่าปล่อยฉันไว้คนเดียว
มันกลัวเหรอ
ใช่ฉันกลัวน่ะ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะนั่นแหละ
อ๋อเหรอแล้วมันมีแค่นี้ใช่ปะ
แล้วก็มีห้องนอน
ไหนห้องนอนอยู่ตรงไหนอะ
เออ ห้องนอนที่แบบว่ามีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะ
อือฮึ
แล้วเล้งลี่ก็หลงทาง
คือฉันอะไหนห้องนอน
ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ตรงโลงศพ
นะ
ใช่
จริงใจไหนขอดูดิน่ากลัวน่ากลัวมากเฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยอ่ะ
จะถ่ายไปทำไม
ถ่ายรูป หืม
ห้องนอนแบบรายละเอียดดีมาก นี่อันนี้ก็คือห้องนอนที่มีเตียง
ไหนไหนไหนห้องนอน อ่า
แต่ดูเหมือนว่าเราจะใกล้ต้องปิดคลิปกันแล้วล่ะน่าจะต้องปิดละ
อุ้ยฉันขอโบ๊ะหน้านิดนึงนะ
ขอโบะหน้าก่อนปิดคลิปเหรอ
อืม
งั้นฉันออกไปขี่ไม้กวาดแล้วนะเธอ
ฮะ
บ๊ายบายทิ้งกันแล้ว
อะไรอะ
<laughs> ออกมา
อะไรห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
ตอนนี้
อาจจะมีความลับเลยก็ได้นะ
มีคนแบบมีคนเข้ามาด้วยแหละ แต่เขาไม่ได้เข้าตามเรามานะ
อืม
เขามาเขามาเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้เฉยๆ
อ้าวแล้วจริงใจไปไหนแล้ววะ
ให้ทาย
อยู่ชั้นล่างเหรอ
อยู่
อยู่ชั้นล่างหรือเปล่า
ใช่ ฉันอยู่ นอกบ้าน
ฮะนอกบ้านแล้วเหรอโอเค่อะโอเคเฮ้ย
ใช ฉันอยู่นอกบ้าน
นี่คือใครอะ
ลองเดินไปดูตรงนั้นสิ
น่ากลัวมากเลยอะผีผี
เฮ้อ
เธอทำอะไรอะ
เฮ้อ
กรี๊ด
เฮ้อ เฮ้อ
ขอลองมั่ง
เฮ้อ
กลัวไหม
อะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
นอนก่อน
ตลกต่างหากแล้วโถ่เอ้ย
อันนี้อะไรอะ
ฉันอยากขี่ไม้กวาดอะ
เนาะ
เพราะว่าแบบตั้งแต่มาเอาจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ขี่ไม้กวาดเลยนะเล้งลี่
ใจวันนี้อ้าวเหมือนกันเลยนี่หว่า
แบบ แบบนึงนะเล้งลี่ ฉันขออนุญาตก่อนนะ
คนนี้คือใครอ่ะ
เล้งลี่เธอลองมองไปรอบๆสิว่าฉันหายไปไหน
คนนี้ผีจริงหรือผีปลอมอ่ะ ฮะ
ขี่ไม้กวาดอยู่
เอ้ ยเฮ้ยเท่อะขอขี่บ้างดิไหนอยู่ไหนแล้วอะตามไม่ทันอีก
นี่แป๊บนึงนะ
เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยดิ
ฉันจะขึ้นมาแล้วนะ บ๊ายบาย
ขอนั่งขี่ด้วย
บ๊ายบาย ก็เดินเร็วๆสิ
มันเดินไม่ได้อะดิขี่ด้วยได้ปะ
มันมันขี่ด้วยไม่ได้อะ
อ๋อ
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอถ่ายรูปเลยดิอ้าวทำไมมันลอยขึ้นไปอย่างนั้นนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกด subscribe
จริงจ้า
กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ
ไปไหนแล้วอะ
สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน
เฮ้ยอะไรวะ
เจอกัน วันหน้า
เออทำไมไม่ให้เครื่องมือนี้ฉันด้วยอะจะอยากลอยได้อะจริงจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายทิ้งลิงทิ้งเล้งลี่กันเลยดีกว่าทุกคน
โอ้ ย
ขี่
เฮ้ยอันนี้สวย
ขี่ ขี่ไม้กวาดไปแล้วนะ
ไปขี่ไปดวงจันทร์เลยปะ
โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคสบายมากเลย
โอ้โห แหมขา
เอ้ยอย่าแอบดูฉันดิโอ้โหก็เซ็กซี่นิดหน่อยอ่ะอ่ะนะ
ฉันขี่แบบ
นี่ฉันเหยียบอะไรเธออยู่เนี่ย
เพลินมาก เธอเหยียบก้นฉันอยู่ เหยียบตรูดฉันอยู่เนี่ย
อ้าโอ้ยสบายเลยเนาะ
โหแล้วดูหลังเธอดิ
วิวสวยอะ
เซ็กซี่สุดๆเลย
วิวสวยอะ
เรามีโอเค ตอนนี้คือเธอคงมีความสุขกับการที่ได้ลอยไปมาแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่โหทุกทีขี่ไม่เคยทันเลยวิ่งไล่ตามไม้กวาดอะ
โอ้
โอเคสบายเลยเนาะ
สบายแล้ว โอ้โห
อืม
ถ่ายดิ โอ้โห ไอ้นี่มันตามไม่เลิกเลย
<laughs> อาโฮนิวเวอร์เออ
A whole new world
ผิดเรื่องเปล่าวะ
ผิดเรื่อง
อ๋อเหรอ
ต้องขี่พรมไอ้นี่มาขี่ไม้กวาดเธอ
เอาเหรอ
เธอกดขี่บ้าง ข้าบ้างข้าบ้างเราพอแล้วก่อน เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> A whole new world เอ๊ะ
อีกแล้ว
ผิดเพลงอีกแล้วอ่ะมันมีเพลงขี่ไม้กวาดไหมอะ
ไม่รู้อะ